อันเนี้ยเพื่อนฉันเคยสอนฉันนะเขาบอกว่าอะไรอะไรรู้ว่าแกอย่าไปยอมอะไรแบบ เขาบอกว่ามึงอย่าไปยอมอะไรแม่งมากเลยเดี๋ยวแม่งได้ใจเข้าใจปะ ที่จริงต้องบอกว่าอย่าไปยอมลูกมากแต่คืออย่าไปยอมเพราะอะไรรู้ป่ะเวลาที่เรายอมยอมใครมากๆเว้ยเข้าใจปะเขาก็จะได้ใจเว้ย ได้ใจเว้ยแล้วพอแบบแล้วเขาไม่ได้สิ่งต้องการเขาจะรู้สึกไม่ดีมากๆเว้ย เอาง่ายๆอย่างคนรู้จักฉันก็ได้มันขอตังค์เมียขอจนเสียนิสัยอ่ะเข้าใจปะแล้วมีตอนนึงเหมือนเมียไม่ให้อ่ะเมียไม่ให้รถเงี้ย มันเหมือนเข้าใจคำว่าคนมัน มันเหมือนกับเหมือนเสียนิสัยอ่ะพอให้ตังค์บ่อยๆอ่ะมันกลายเป็นผู้ชายคนเนี้ยมันเสียนิสัย เข้าใจปะพอไม่ให้ทีอ่ะ ไม่ให้ทีแม่งกลายเป็นแบบเหมือนกับเข้าใจปะ พอมันเสียนิสัยอ่ะพอโดนตามใจเยอะๆเข้าใจปะ ตามใจเยอะๆเพราะความรักก็กลายเป็นทำให้เสียนิสัยเพราะงั้น แบบ อย่าไปทำให้ใครเขาเขาจะเลี้ยงใครก็ต้องโหดนิดนึงมีกฎระเบียบ